Life Design Style Nassara ถ้าต้องการความมั่นคง ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มาฟัง episode นี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Life Design Style Nassara รายการที่ช่วยคุณพัฒนาตัวเอง และสามารถใช้ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ ในช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ตั้งแต่ในเรื่องของโลกดิจิทัล ในเรื่องของ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ รวมทั้งยังต้องมีวิกฤตต่างๆ ที่เราต้องเผชิญ ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้อยากเจอ ดังนั้นเราจะต้องมีคุณสมบัติที่สามารถรับมือได้กับทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ และทำให้เกิดความมั่นคงและความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้น และคุณสมบัติที่ได้บอกมานั้นก็คือคุณสมบัติสี่ประการที่ช่วยให้คุณรับมือได้กับทุกสถานการณ์ค่ะ มาดูกันค่ะว่าคุณสมบัติสี่ประการประกอบไปด้วยอะไรบ้าง คุณสมบัติสี่ประการประกอบไปด้วย การคิดเป็น สื่อสารเป็น ประสานงานเป็น และใช้ตนเป็น การคิดเป็นจะทำให้เราคิดอย่างมีหลักการ มีเหตุมีผล อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ไม่ได้มโน คิดเพ้อเจ้อไปเอง ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่เราจำเป็นจะต้องคิดเป็น แต่เนื่องจากว่าในบางครั้งก็จะต้องมีปัญหาบางอย่างที่มันซับซ้อน ไม่สามารถใช้วิธีเดิมๆในการแก้ไขได้ ดังนั้นการคิดเป็นในที่นี้ยังหมายถึงว่าเราจะต้องคิดอย่างสร้างสรรค์ เพื่อจะหาหนทางใหม่ๆ ทำในสิ่งที่แตกต่างจากเดิม แล้วก็ได้คำตอบดีๆ ที่ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะเนื่องจากว่าทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรที่จะคงที่ถาวรตลอดไป เราก็เลยจะต้องมีการคิดอย่างยืดหยุ่นด้วย การคิดอย่างยืดหยุ่นจะทำให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆที่เคยทำ และจะทำให้เราสามารถปรับตัวได้ดีในทุกสถานการณ์ การคิดดังกล่าวที่ได้บอกมาแล้ว จะช่วยให้เรามีแนวทางใหม่ๆ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะถ้าปัญหานั้นเป็นปัญหาที่ซับซ้อน ขอยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ เช่นตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีนักเท่าไหร่ แต่ถ้าเราบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันก็ดีเอง อย่างนี้ก็อาจจะยังเรียกว่าคิดไม่เป็นอยู่ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วมันจะดีขึ้นได้อย่างไรคะ สิ่งที่เราควรจะคิดก็คือ แล้วเราจะทำอย่างไร ในเมื่อสิ่งต่างๆมันแก้ไขไม่ได้ เราก็ต้องมาทำในสิ่งที่เราแก้ไขได้ เช่น เปลี่ยนรูปแบบในการดำเนินธุรกิจ ในยุคสมัยนี้ส่วนใหญ่ก็จะขยายธุรกิจมาสู่ออนไลน์ ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรพิจารณาว่าเราน่าจะทำ แต่ไม่ใช่ด้วยการหวังลมๆแล้งๆว่าเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเอง นอกจากนี้เราก็อาจจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ว่าเราจะทำอย่างไรดีล่ะ เพื่อทำให้ธุรกิจออนไลน์ของเราน่าสนใจ หรือมันมีช่องทางอื่นๆอีกไหมที่จะช่วยให้เราสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ แล้วการทำแบบนี้เราจะต้องเตรียมความพร้อมอะไรบ้าง เพื่อรองรับกับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น เพราะเราอาจจะยังไม่มีความชำนาญหรือความเชี่ยวชาญในการทำธุรกิจออนไลน์ นั่นก็หมายความว่าเราก็ต้องเตรียมพนักงาน เตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้รองรับกับแนวทางธุรกิจใหม่ที่จะเกิดขึ้น เพื่อไม่ให้การแก้ปัญหาของเราเกิดปัญหาตามมาในที่สุด การคิดในแบบนี้ค่ะ ที่เรียกว่าคิดเป็น โดยสรุปอาจจะบอกว่าการคิดเป็นก็คือการคิดอย่างมีวิจารณญาณ มีหลักการ มีเหตุมีผล มีที่ไปที่มา และไม่ยึดติดกับความคิดเดิมๆ และสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์มาเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาได้ค่ะ และการคิดเป็นก็คือจุดเริ่มต้นที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จค่ะ และหลังจากที่เราคิดเป็นแล้วก็มาสู่ คุณสมบัติที่สองค่ะ ก็คือสื่อสารเป็น การสื่อสารเป็นจะทำให้เราสามารถถ่ายทอดข้อมูลหรือสิ่งต่างๆที่มีในตัวเราไปยังคนอื่น เพื่อให้ได้ผลลัพธ์หรือบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่เราต้องการ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการสื่อสารก็มีหลายรูปแบบด้วยกันค่ะ เช่นอาจจะเป็นการแจ้งข้อมูล ข้อเท็จจริง ให้ผู้อื่นทราบ ซึ่งก็ต้องอาศัยเทคนิคที่จะทำให้คนเหล่านั้นอยากจะฟังข้อมูลหรือสิ่งที่เรานำเสนอให้เขาฟัง ด้วยความสนใจที่อยากจะฟัง พร้อมทั้งสนใจและใส่ใจอย่างที่เราต้องการ หรือในบางครั้งเราก็อยากจะให้เขาเชื่อเราหรือทำตามเรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ต้องใช้เทคนิคเช่นกันค่ะ เทคนิคหนึ่งที่สามารถนำมาใช้ในการโน้มน้าวใจใครๆได้ เราเรียกว่าเทคนิคสามจอค่ะ คือประกอบไปด้วยจริง จำเป็น จับใจ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องจริงแล้ว มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะไม่เชื่อหรือทำตามสิ่งที่เราบอกใช่ไหมคะ และเพื่อให้ได้ผลดีมากยิ่งขึ้น เราก็ต้องทำให้เรื่องจริงนั้นมันเป็นเรื่องที่จำเป็นด้วยค่ะ เพราะความจำเป็นจะทำให้คนปฏิเสธ ไม่ทำไม่ได้ และถ้าจะให้ได้ผลดีมากยิ่งขึ้น ก็ต้องให้จับใจค่ะ จับใจนั่นหมายความว่าทำให้คนที่เขาทำเนี่ย เขาทำด้วยความเต็มใจและอยากจะทำโดยไม่ต้องมีใครบังคับเขา ซึ่งถ้าอยากจะฟังรายละเอียดเทคนิคการใช้ดังกล่าว สามารถไปฟังใน episode ที่ชื่อว่าทักษะการโน้มน้าวใจแบบผู้นำได้นะคะ นอกจากนี้การสื่อสารยังอาจจะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กำลังใจสร้างแรงบันดาลใจ ซึ่งคนที่จะสามารถสื่อสารในรูปแบบนี้ได้ดี ก็ต้องเข้าใจสามารถมองเห็นสิ่งดีๆที่มีอยู่ในคนแต่ละคน และเมื่อคุณสามารถสื่อสารได้ดี ก็จะสามารถถ่ายทอดสิ่งที่มีอยู่ในตัวของคุณได้อย่างที่คุณต้องการ พร้อมกับยังให้กำลังใจสร้างแรงใจให้คนอื่นได้ด้วย ซึ่งใน Life Design Style Nassara ก็มีอยู่หลาย episode นะคะ ที่ได้พูดถึงเรื่องการสื่อสาร คุณสามารถย้อนกลับไปฟังหรือเลือกฟังได้ตามความต้องการค่ะ และเมื่อคิดเป็นสื่อสารเป็นแล้ว ก็ต้องมีคุณสมบัติข้อที่สามค่ะ นั่นก็คือประสานงานเป็น การประสานงานเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ แทบจะบอกได้เลยว่าไม่มีงานใดๆในโลกนี้ที่จะทำสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว โดยเฉพาะงานยิ่งใหญ่ยิ่งมีความสำคัญมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องอาศัยความร่วมมือความช่วยเหลือจากคนมากยิ่งขึ้นเท่านั้น เราสามารถมีคุณสมบัติประสานใจประสานงานได้ ด้วยการเข้าใจความแตกต่างของคน ถ้าเราเข้าใจว่าคนเราไม่เหมือนกัน มีการรับรู้ที่แตกต่างกันไป มีความชอบ มีพื้นฐาน มีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกัน ก็จะทำให้เราปรับตัว ยอมรับความแตกต่าง และหาวิธีที่จะเข้าถึงคนแต่ละคนได้ดีค่ะ เมื่อเราเข้าใจและยอมรับความแตกต่างของคน ก็จะทำให้เราสามารถทำให้คนเหล่านี้มาทำงานร่วมกันได้ นั่นหมายความว่านอกจากเราจะเข้ากับใครๆได้ดีแล้ว เรายังช่วยให้คนเหล่านั้นผนึกกำลังทำงานเป็นทีมได้ด้วยค่ะ และการประสานใจเป็นก็นำไปสู่การประสานงานเป็น ซึ่งเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของการเป็นผู้นำด้วยค่ะ และเราก็มาถึงคุณสมบัติสุดท้ายค่ะ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สี่ที่เรียกว่าใช้ตนเป็น การใช้ตนเป็นเนี่ยหมายถึงการที่เราได้รู้จักตัวเอง ได้สามารถใช้ศักยภาพของตัวเองที่มีได้อย่างเต็มที่ โดยปกติเราจะสามารถใช้ตนเป็นได้ก็ต่อเมื่อเราโค้ชตัวเองเป็นค่ะ การโค้ชตัวเองเป็นหมายถึงการรู้จักตั้งคำถามและหาคำตอบด้วยตัวเอง การทำแบบนี้จะทำให้เราได้รู้จักตัวตนของตัวเองมากยิ่งขึ้น ได้เห็นข้อดีๆที่เรายังลืมใช้ หรือเห็นข้อที่เราควรจะพัฒนาหรือปรับปรุง ก็จะทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆ และสามารถพัฒนาตัวเองใช้ศักยภาพที่มีอยู่ได้อย่างเต็มที่ ซึ่งในหลายๆ episode ก็ได้มีแนวทางให้คุณได้ฝึกโค้ชตัวเองนะคะ ยังไงก็ลองกลับไปเลือกฟังดูที่คุณคิดว่าจะได้ประโยชน์กับคุณค่ะ และเมื่อคุณใช้ตนเป็นสิ่งที่จะตามมาคือ คุณก็จะสามารถใช้คนอื่นเป็นด้วยค่ะ เหมือนกับที่มีคำกล่าวว่าถ้าอยากรู้จักคนทั้งโลกให้เริ่มต้นจากรู้จักตัวเองก่อน ดังนั้นการที่เราจะใช้ใครๆได้ดี เราก็ต้องใช้ตัวเองให้เป็นก่อนค่ะ และนั่นก็คือคุณสมบัติสี่ประการที่ทุกคนควรมีเพื่อจะสร้างความมั่นคงและความก้าวหน้าในหน้าที่การงานให้กับคุณค่ะ มาทบทวนกันอีกครั้งนะคะว่าคุณสมบัติสี่ประการมีอะไรบ้าง คุณสมบัติแรกก็คือจะต้องคิดเป็น ต่อมาก็ต้องสื่อสารเป็น ประสานงานเป็น และใช้ตนเป็น คุณก็ลองตรวจสอบตัวเองดูนะคะว่าสี่คุณสมบัติดังกล่าว คุณมีมากน้อยขนาดไหน แล้วก็หาวิธีและแนวทางในการพัฒนาให้มีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ การพัฒนาวิธีหนึ่งก็คือนำมาใช้จริงเลยค่ะ ดังนั้นต่อไปนี้เวลาจะทำอะไรก็ให้ลองถามตัวเองนะคะว่าเราได้คิดเป็น สื่อสารเป็น ประสานงานเป็น และใช้ตนเป็นแล้วหรือยัง เพราะสี่คุณสมบัติที่กล่าวมาแล้วเป็นทักษะ ซึ่งทักษะคือสิ่งที่เราสามารถพัฒนาได้ด้วยการฝึกฝนและใช้มันบ่อยๆค่ะ และเมื่อคุณสามารถใช้คุณสมบัติสี่ประการได้ดีแล้ว นั่นหมายความว่าสิ่งที่ตามมาก็คือ คุณจะมีความมั่นคงและความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าคุณคิดว่า episode นี้มีประโยชน์ และยังไม่ได้กดติดตาม ก็กดติดตามเลยนะคะ แล้วก็ช่วยแชร์ไปให้คนอื่นด้วยค่ะ และพบกันใหม่ใน Life Design Style Nassara ค่ะ